สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
พี่ครับ
ยังไง
กินยา
ช่วงเปิดรายการเนี่ยเขาจะดีดจัดๆเออเป้เออสเต็ปเป้
ไม่พวกเราอยากส่งพลังไงพลังต้องไปถึงทางบ้านแม้กระทั่งแค่วันละครึ่งชั่วโมงแต่มันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ไง
ครับ
ในเรื่องนี้คุณชูชัยขายเพชรคุณรู้สึกยังไงบ้างครับผม
<laughs> <laughs>
ขายดีไหมช่วงนี้เศรษฐกิจเป็นไงฮะเรื่องวงการจิวเวลรี่
ตั้งแต่เลิกทำร้านทำผมก็มาทำร้านเพชร <laughs> แล้วตอนนี้ชัยเองชัยก็ขอบอกว่า
<laughs>
ชัยเองก็ตอนนี้ ชัยเน้นไปทางด้านทำสมาธิ
อ๋อ
วันนั้นดูรายการ
ครับ
ชัยเห็นคนทำสมาธิแล้วมีความสุขไม่แก่
อ๋อ
ชัยเองชัยก็ไม่แก่
เอ๊ะ
ชัยหน้าตา
ทำไมชัยตาตึงนะ
ทำไมชัยขยับอะไรไม่ได้เลย
อย่าโดนอย่าโดนเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวของชัยแตก เฮ้ยจะไปว่าเขา
ไม่ใช่
ไปล้อกัน
แกน่ารักแกน่ารัก
รักกัน
ซีกันนะครับมีปัญหาซื้อเพชรมาคราวที่แล้วตังค์ให้ไปแล้วเพชรยังไม่ได้เลยนะฮะ เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอแหวนวงเก่าที่หนูเอามาแต่ตังค์ยังไม่ให้นะฮะ
อันนี้เอาไปหลายวงแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ดิฉันเป็นเลขาบริษัทหนึ่ง เพิ่งได้ CEO คนใหม่มา
อ๋อ
แกเป็นคนเป๊ะมากค่ะ
เป๊ะเป๊ะ CEO เป๊ะ
หลังจากประชุมวันแรกแกก็เข้ามารับงาน แกเดินตรวจทุกแผนก
โอ้ดีมาก
ทุกแผนกที่แกเดินผ่านนี่นั่งเงียบกริบ
ไม่กล้า
ขยันทำงานไม่มีพูดเล่นพูดคุยหยอกล้ออะไรกัน
ครับ
จนมาถึงแผนกสุดท้าย
ครับ
ซึ่งดิฉันก็นั่งอยู่ด้วย
ครับ
แกได้เจอหนุ่มคนหนึ่งยืนพิงผนัง มองมาทางคนทำงาน แกตรงก็ไปถามว่านี่ เงินเดือนคุณเท่าไหร่
เออ
ผู้ชายคนนั้นบอกว่า 7,000 ครับ
โอ้โห
แกควักกระเป๋าหยิบมา 7,000 แล้วยื่นให้
เออ
แล้วก็พูดกับผู้ชายคนนั้นว่านี่เงินเดือนเดือนสุดท้ายของนายเชิญออกไปได้
โอ้โห
แค่ยืนเนี่ยนะ
และไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก
ก็คนอื่นก็ทำงาน
ไอ้หนุ่มคนนั้นคว้าเงินแล้วโกยแนบไปเลยค่ะ
เออ
พนักงานทุกคนตะลึง
โอ้โห
ซีโอก็ถามพวกฉันว่า ใครตอบผมหน่อยว่าไอ้หนุ่มคนนั้นมันมีหน้าที่ทำอะไร
อ่า
ทุกคนเงียบกริบไม่กล้าพูดดิฉันก็เลยเอ่ยไปว่า เขามาส่งพิซซ่าค่ะ
สมเขาเรียก act ผิด act ผิดจะ act ว่าตัวเองนี่แบบว่าแหมอยู่ในระเบียบ
เนียบ
เนียบมากเลย แล้วก็ถ้าทำงานอย่างนี้ไล่ออกไปเลยให้ 7,000 แล้วไล่ออกไปเลย
ไปเลยยืนพิงข้างฝา
เอาเงินตัวเองออกด้วย
เอาเงินเดือนให้ไปเลย ผลปรากฏเขาส่งพิซซ่า สม act ผิด แต่ถ้าเกิดอยากจะ act ไม่ผิดถ้าเกิดอยาก act ไม่ผิด
ครับ
จะไปไหว้พระที่พิษณุโลก
พุทธชินราชครับ
พุทธชินราชถามว่าจะกินอะไรแล้วไม่ผิดความจริงคำถามนี้เป็นคำถามที่เรียกได้ว่าตอบง่ายมาก
โอ้โหง่ายมากเลย
ถ้าไปพิษณุโลกทั้งทีนะ
ครับ
แล้วเขาเรียกว่าไม่ไปลองความคลาสสิก
ใช่ครับ
ความเท่ที่นี่
เป็นเอกลักษณ์เป็น signature ของจังหวัดพิษณุโลก
ใช่ ถ้าไม่ไปกินที่นี่ ถือว่าผิด
ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป้ากฐินจังหวัดพิษณุโลกครับ
นี่
เราเข้าเมืองพิษณุโลกนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มต้นที่วัดพระพุทธชินราชนะครับไหว้พระเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดินทางต่อครับผ่านหน้าวัดไปครับวิ่งเลียบแม่น้ำน่านนะครับไปประมาณ300 เมตรร้านนี้อยู่ขวามือเลยครับ ถ้าไปพิษณุโลกนะครับไม่กินบะหมี่ต้มยำที่ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป้ากฐินเนี่ยถือว่าผิดเลยครับ ร้านนี้นะครับเปิดมาแล้วกว่า57 ปีนะครับป้ากฐินเนี่ยครับเป็นร้านแรกๆนะครับเป็นตำนานของก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพิษณุโลกเลย ปัจจุบันเนี่ยคุณเฉลียวซึ่งเป็นหลานป้ากฐินเนี่ยมาเป็นคนดูแลแล้วครับ เมื่อก่อนเนี่ยเปิดขายอยู่ในแพ ลอยอยู่ในน้ำนั่นแหละครับแล้วก็นั่งห้อยขาลงไปในแม่น้ำแต่ปัจจุบันเนี่ย ย้ายร้านขึ้นมาห้อยขากันบนบกแล้ว เป็นอย่างนี้
<laughs> โอเคครับ
วิธีทำของเขาจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาจะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับใส่กากหมูใส่น้ำตาลน้ำปลาถั่วลิสงตั้งฉ่ายลงไปในชามครับจากนั้นก็ใส่เครื่องลงไปฮะมีหนังหมูมีหมูแดงมีหมูสับแล้วก็โรยด้วยผักชีครับจากนั้นเขาจะลวกบะหมี่ พอลวกบะหมี่เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะตามด้วยถั่วงอกครับตามด้วยถั่วฝักยาวก็เป็นอันเสร็จครับ เคล็ดลับของร้านนี้นะครับทำไมถึงโด่งดังนักหนาเขาบอกว่าเขาปรุงก๋วยเตี๋ยวรสชาติที่จัดจ้านแบบไทยๆมาเลยนะฮะหนังหมูเนี่ยต้มใหม่ทุกวันเลยนะครับแล้วก็หมูแดงเนี่ยเขาทำเอง พริกป่นพริกน้ำส้มทำใหม่ทุกวันเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมมากที่สุดครับ บะหมี่ต้มยำที่ร้านนี้นะฮะขายชามละ25 บาทครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป้ากฐินจังหวัดพิษณุโลกนะครับเปิด 8:30 นจนถึง 4 โมงเย็นวันนี้ป้าแกให้คุณเฉลียวส่งมาตรงนี้เลยครับผม
นี่เลยถึงนี่เลยนะฮะคือความเด็ดและความแตกต่างอยู่ตรงหนังหมูผมว่านะฮะแล้วก็หมูแดงที่ทำเอง
ใช่ใช่
และที่สำคัญผักของก๋วยเตี๋ยวชนิดนี้ก็คือจะเป็น
ตลอดเนี่ยนะครับ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ใช่ใช่ผมเชื่อว่าตอนนั้นคงไม่มีผักอะไรจะใส่นะฮะก็เลยใส่ถั่วฝักยาว
ใช่ใช่
เขาใส่แล้วอร่อยไง
ลงไปใส่แล้วอร่อยก็เลยกินกัน
จริงย่านนี้จะใส่ถั่วฝักยาวเยอะ
แล้วเมื่อก่อน ใช่ไหมเมื่อก่อน
ใช่
ครับผม
ห้อยขาในน้ำฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
ในน้ำครับ
ต่อมาไม่เอาเลยฮะ
นะ
ปลาคือขึ้นมาแล้วปลากัดนิ้วกัดอะไรหมด
ขึ้นมา ขาดฮะนิ้วขาดหายไปเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จังหวัดเขาบอกว่าป้าขึ้นมาขายข้างบนดีกว่าเพราะน้ำเนินเนี่ยเวลาช่วงหน้าน้ำมาเนี่ยมันต้องผ่านไปให้ได้
ไม่หรอก แกต้องขยายร้านไงแกก็
ใช่ก็เลย
โอ้
ต้องมากขึ้นนะฮะ
ขึ้นมา เนี่ยดูสีให้ดูสีก่อนนะคุณผู้ชมผมยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะฮะ
ไอ้
คือสีป้าแกแบบต้มยำมารอเลยครับโอ้โหเด็ดดวงมาก
ผมบอกคำหนึ่งเลยนะท่านผู้ชม จะทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยถ้าพริกไม่คั่วเองใหม่ทุกวันนะอย่าทำเลย
ถูก
อันเนี้ยผมกินเข้าไปปุ๊บพริกนี่มันขึ้นมาแตะจมูกก่อนเลย
นี่เลย เข้ามาที่เนี่ยซอกเซิร์กเนี่ยข้างฟันเต็มไปหมดเลยฮะ
เนี่ย และนี่และหมูแดงแบบเนี้ยเนี่ยหมูเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้ว
เดี๋ยวนี้หาที่ไหนอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้จะไปหาที่ไหนกินอ่ะใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว
ร้านในกรุงเทพช่วยดูนิดหนึ่งนะช่วยดูนิดหนึ่งนะไอ้หมูแดงแบบนี้ มันหายากขึ้นทุกวัน
หายาก
ใช่ใช่
และ
ทำเถอะ
ใช่ใช่
ต้องบอกกันว่า หมูแดงของป้ากฐินเนี่ยนะ
อืม
ให้มันเป็นแผ่นเนี่ยเป็นไง
อืม
ครับ
เนี่ยให้
ในกรุงเทพเลยนะ
เออ
อ่ะ
ใครบางกว่าชนะ
เออ ไม่ได้นะอันนี้มันผิดนะ
จะได้ดู กันชัดๆเนี่ยคุณผู้ชมครับหมูแผ่นหมูแดงของป้ากฐิน
อื ม
นี่คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ
อืม
เนี่ย
อืม
อืม
แล้วตามต่อเนื่องด้วยเส้น
อืม
อื
อื
ม
ม
แล้วก็มีหนังหมูอีกนะฮะ มันเป็นความสุขจริงไปพิษณุโลกทั้งที ยังไงก็ต้องไปนั่งแถวนั้น
ครับ
ร้านนี้แต่ว่ามันจะร้านเยอะมากนะฮะไปดูถ้าอยากจะกิน original ต้นแบบนี้ก็ต้องป้ากฐินนะฮะ
มากฐิน
ต้องไป
ใช่ครับ
อร่อย
ป้ากฐินเดินไปหาถามว่าร้านไหนป้ากฐินร้านนี้ป้ากฐินว่าอยู่ตรงไหนถ้าเขาบอกเอ้ยไม่รู้ไม่รู้จักร้านนั้นไม่ใช่นะฮะ
อืม
มันไม่ใช่
อืม
ถามไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอเองเจอร้านป้ากฐินเองนะครับ
ครับ อืมตัวเธอใหม่หมดเลยนะหอมมากหอ
ผมบอก ใช่ไหมใช่ไหม
หอมมาก
มมาก อืม
มันเป็นความสุขอะที่ได้ทานอย่างนี้เป็นความสุขมากไหมครับ
ครับ
แล้ว
และที่สำคัญ
ร้านป้ากฐินเป็นความสุขไหมครับ
happy ฮะ
happy นะครับ
อันที่สำคัญคือ25 บาท
กินแล้วชาติเจริญนะฮะ
ครับ
25 บาทชาติเจริญ
ยังราคาถูกมากครับ
ใช่
นี่เดี๋ยวเผื่อไม่เห็นเดี๋ยวเผื่อไม่เห็น
เขาเห็นเยอะเลยแล้วนะฮะ
เผื่อไม่เห็น
โอ้โห ตายแล้วนะฮะ
อืม
อันคำแรกก็โดนด่าพออยู่แล้วนะฮะมาคำสองอีกนะฮะก็เต็มนะฮะ
อ่ะ ครับ ครับ
ก็ขอให้มีความสุขกับการรับประทานอาหารไปที่ไหนก็ตามนะครับ
ครับ
มันควรจะไปให้ถึงที่ที่ว่าเอ๊ะที่นี่
ใช่ใช่
อืม
เขาอะไรอร่อยที่นี่เขาอะไรดีถามซะหน่อยหารายละเอียดซะหน่อยหาไม่เจอหาได้ในรายการนี้แน่นอน
ครับ
เพราะว่าสลึงบาทไม่เคยได้ของใครนะครับ
ใช่ครับ
เราตั้งใจบอกเอาของดีส่งให้กับท่านถึงบ้านจริงๆพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ใช่ครับ
ครัวคุณต๋อย
ลอดช่องไทยมหาชัยวัดเจดครับ
ค่ะ
มันหอมมันหอม
พี่จุ๋มเชิญด้านนี้ครับ
บ่ายๆแบบนี้นะสักถ้วยหนึ่งนะบอกเลยตายคาถ้วย
ให้กี่คะแนนครับ
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
นั่นละ ครัวคุณต๋อย